สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องไปสุกูสุคนครับผม เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ด ลอบแมงตับเต่าครับผม นี่ครับ เฮ็ดลอบ ดักแมงจับเต่ากันครับผม อ่ะพี่น้องเอาเบิ่งอุปกรณ์เฮาครับผมว่ามีหยังแหน่ ครับอุปกรณ์เฮาก็จะมี ตะไคร้พี่น้อง ตะไคร้สามมิล แล้วก็จะมีลวด ลวดตัวนี้พี่น้องถามเขามาหลายพี่น้องว่า ลวดอิหยังว่าซั่น อันนี้หาซื้อตามร้าน อุปกรณ์ ก่อสร้างก็มีครับผมแล้วก็ร้านประมงเด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยู่ใกล้ร้านประมง ตามร้านประมงครับผม แล้วก็จะมีกระปุก แล้วก็จะมีนี่ครับ ง่าจิ๋วเฮา ง่าจะเป็นแบบนี้ครับผม มาลุยกันเลยครับผม ตะไคร้เขาก็จะตัดมาประมาณห้าสิบเส้นพี่น้อง ตัดเพื่อๆไว้ครับผม ความสูงก็ประมาณ สามสิบห้าเส้นครับผม เราก็จะมาม้วนพี่น้องผม ม้วนแบบนี้ครับ นี่ครับ เราก็จะใส่ หนังยางฮัดไว้ นี่ครับผม มันจะเป็นลักษณะนี้บัดนี้พี่น้อง หลังจากขมวนเราก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผม จากนั้นเราก็จะเย็บก่อนพี่น้อง เราจะเย็บตามตะเข็บนี้ครับผม ก็ต้อง พระเอกเฮาคือเก่าพี่น้อง เข็มงอครับผม หลังจากได้ลักษณะนี้แล้ว เราก็จะเย็บพี่น้องผม อันแรกนี่เราต้องเย็บยึดไปก่อนครับผม นี่ครับ เราจะเย็บไปตามตะเข็บนี่แหละพี่น้อง เย็บห่างๆก็ได้ครับผมไม่ต้องเย็บที นี่ครับ เราจะเย็บไปแบบนี้แหละพี่น้อง เย็บขึ้นมาจนฮอดพี่แล้วครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเย็บแป๊บนึงครับผม ครับ หลังจากเย็บ เราเย็บยึดไว้ประมาณนี้บ่ต้องเย็บไปสุดพี่น้อง เพราะว่าเรา จะได้ตัดใส่ตัวนี้อยู่ เราเย็บประมาณนี้ซะก่อนครับผม มาที่นี่ เราจะตัดบัดนี้พี่น้อง ตัดตะไคร่ ตัดให้มันตรงครับพี่น้อง มา เล็งเบิ่งหันยังบ่ตรงอยู่ก็ตัดออกอีกครับผม อืม เรียบร้อยพี่น้อง นะครับ ลวดเข้ามาวัดเบิ่ง โอ้พอดีเลยพี่น้อง นี่ครับ จากนั้นก็จะเย็บปิดตูด ส่วนข้างบน ข้างบนนี้เขาก็จะตัดเตือนพี่น้อง นี่ครับ อืม อาจจะใส่ตัวนี้มันเลยพี่น้อง จะเป็นลักษณะนี้ครับผม จ้ะอาจจะปิดข้างล่างก่อนพี่น้อง เราจะตัดตูดมันก่อนพี่น้อง นี่ครับผม จากนั้นก็จะเย็บปิด เราจะใส่ลวดเสริมเพื่อว่า ความแข็งแรงพี่น้อง นี่ครับ เราก็จะใส่เข็มงอเขาคือเก่าพี่น้องผม ครับ เย็บเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้พี่น้อง ครับ จากนั้นจะใส่ ใส่ฝาตัวบนนี่พี่น้อง
ยายไนเอาไว้แล้ว
อ่าเสร็จแล้วพี่น้อง ตูดเราก็เย็บปิด ด้านบน ครับผม จากนั้นเราก็จะใส่ง่าบัดนี้พี่น้อง ง่าจิ๋วห่อครับผม ท่อ พี วี ซี นิ้วหนึ่งพี่น้อง อาจจะติดตั้ง แบบนี้แหละครับผม ตอนนี้ก็จะมาติดตั้งง่าพี่น้อง อ่า อ่า เจาะเป็นรูแล้วเราก็ ง่าใส่เลยครับผม นี่ ก็จะเป็นลักษณะนี้พี่น้อง นะครับ จากนั้นก็จะเย็บ ที่เก่าแล้วพี่น้อง เราจะใส่เป็น พี อี ครับบัดนี้ เพราะว่า ถ้าใส่ พี อี นี่ป้องกันบ่ให้เขากัดครับผม ถ้าใส่เชือกธรรมดานี่เขาอาจจะกัด ตัวนี้เราจะใส่เชือก พี อี เย็บ เพราะว่าอั่น เวลาไปดักเราอาจจะเอาเหยื่อพี่น้องเหยื่อมาทานำงานี่ ก็อาจจะเฮ็ดแมงตับเต่ามันกัดเชือกได้ครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องใส่เป็น พี อี พี่น้อง ป้องกันบ่ให้เขากัดครับผม ก็เย็บจนรอบเลยครับผม เพื่อความคงทนถาวร ใช้งานยาวๆครับผม อืม เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง นะครับ ฝามาปิดครับผม เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ตุ่มดักแมงกีเต่าเฮา เดี๋ยวเราไปวางแล้วก็หาหญ้าปกไว้ นี่แหละพี่น้อง ตุ่มจิ๋ว ตุ่มดักแมงกีเต่า ดักแมงกีซ้อนครับผม อ่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนำกันจนจบ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจกันคือเก่าล่ะครับผม จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ